สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กิสโม่ Daily Bible Bite กับ กิสโม่ เพื่อนๆมีใครในชีวิตที่รักเรามากๆไหม รู้สึกดีไหมเวลาที่เขาทำอะไรพิเศษให้เรา อย่างกอดเราแน่นๆ หรือพูดให้กำลังใจเรา พระธรรมหนึ่งยอห์นเต็มไปด้วยเรื่องราวความรักของคริสเตียนที่มีต่อกัน สุดยอดพระวจนะของวันนี้มาจากหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่เจ็ดบอกว่าเพื่อนที่รักทั้งหลาย ให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้า ทุกคนที่รักก็ได้บังเกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า รู้ไหมว่าการที่เรารักกันนั้นสำคัญกับพระเจ้าแค่ไหน เราพบว่าคำว่ารักถูกใช้ถึง สี่สิบสาม ครั้งในจดหมายของยอห์นเลยนะ มันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญ พระเจ้าคือความรัก พระองค์แสดงให้เราเห็นถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ เมื่อส่งพระเยซูมายังโลกนี้เพื่อช่วยเรา พระองค์รักเราก่อน และเมื่อเรารู้จักพระเจ้าและได้สัมผัสความรักของพระองค์ เราก็ควรแบ่งปันความรักนั้นให้คนรอบข้างด้วย คนอื่นจะรู้สึกกับพระเจ้าตามการกระทำของเรา ถ้าเราอยากให้เขามองพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาผู้เปี่ยมด้วยความรัก เราก็ต้องรักกันและกันจริงๆ หมายถึงทุกคนเลย ทั้งเพื่อนๆของเรา เพื่อนบ้าน แม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราเจอบนถนน หรือคนที่ทำให้วงจรไฟฟ้าเรารวน ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น อยากมีความสัมพันธ์กับพระองค์ หรือรับเอาของประทานคือชีวิตนิรันดร์ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Superbook แล้วเลือกปุ่มอยากรู้จักพระเจ้าที่อยู่ด้านบนมุมขวา หรือไปที่เว็บไซต์ Superbook แล้วเลื่อนลงไปข้างล่าง เลือกไปที่ข้อความอยากรู้จักพระเจ้า อย่าลืมว่าเพื่อนๆสามารถพูดคุยกับครูระวีที่คริสตจักรได้เช่นเดียวกัน ว่าเพื่อนๆอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น แล้วพบกันใหม่นะครับ